สวัสดีครับ จรัญ service นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิววิธีการตรวจเช็คสวิตช์ประตูเครื่องซักผ้า Electrolux นะครับ ที่ขึ้นโค้ด Error อี สี่สิบ นะครับ ก็คือเครื่องไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ในการรีวิวการตรวจเช็คสวิตช์ประตูแบบง่ายๆนะครับ ผมเองก็จะกำกับด้วย ตัวเลขกันแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วสวิตช์ประตูมันก็มีตัวเลขกำกับอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเอาตัวเลขนี้มาเน้นในการ อธิบายเพื่อความเข้าใจที่รวดเร็วนะครับ โดยที่ผมจะกำหนดขั้วที่สองกับขั้วที่สี่นะครับ เป็นการตรวจเช็คความต้านทานของสวิตช์ประตูก็คือความต้านทานของตัว พี ที ซี นั่นเอง แล้ว แล้วก็การตรวจเช็คด้วยระบบไฟฟ้าก็คือขั้วสองกับขั้วสี่นั่นเองนะครับ วิธีการกำหนดขั้วก็เราจะใช้ วิธีไป ทำการ mark ขั้วสายให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความสะดวกและเข้าใจอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็จะทำการ mark ขั้วสองกับขั้วสี่นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาวัดความต้านทานนะครับ ว่าระหว่างขั้วสองกับขั้วสี่เนี่ยมันมีความต้านทานบ้างหรือเปล่านะครับ ในที่นี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบโอห์มนะครับ ก็คือมีความต้านทานนะครับ ถ้าวัดแล้วไม่มีความต้านทานเลยก็แสดงว่าสวิตช์ประตูเสียหรือตัว พี ที ซี มันเสียนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจก็ลองเขย่าเขย่าสวิตช์ประตูลองดูนะครับ มันจะมีอะไรเสียงดังผิดปกติดังก็แก๊กก็แก๊กอะไรประมาณนี้ ก็คือตัว พี ที ซี มันแตกแค่ แตกหัก นั่นเองนะครับ หรือเราดูที่โครงสร้างของสวิตช์ประตูนะครับ มันจะมี สีเพี้ยนๆนะครับ ที่ตัวสวิตช์ประตูนะครับ อันนั้นก็ฟ้องจาก การทำงานหนักของตัว พี ที ซี นั่นเองนะครับ มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะเสียได้ง่ายนะครับ โอเค ส่วนการตรวจเช็คด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เราก็จะตั้ง โวลต์ เอ ซี นะครับ มาทำการวัดที่ขั้วสายนะครับ ตรงนี้ก็คือไฟ สองร้อยยี่สิบ นั่นเอง ก็คือไฟบ้านของเราดีๆนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ผมเองก็จะมากำหนด สายไหนมีไฟ สายไหนไม่มีไฟนะครับ ตรงนี้ก็คือสีดำมีไฟนะครับ สีแดง เอ้ย สีเหลืองไม่มีไฟนะครับ ผมก็จะกำหนดว่าสายที่มีไฟให้เข้าขั้วที่สี่นะครับ สายไม่มีไฟให้เข้าขั้วที่สองนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะเอาสายที่มีไฟนะครับ เข้าที่ขั้วที่สี่ก่อน จัดการขั้วที่มีไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันอันตรายนะครับ คีบเข้าไปแล้วก็ซ่อนเข้าไปเลยครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา จับสวิตช์ประตูให้ถนัดมือนะครับ แล้วก็ลองสไลด์แป้น ล็อกสวิตช์ประตูลองดูนะครับ หลังจากนั้นก็นำสายที่ไม่มีไฟนะครับ คีบที่หมายเลขสองนะครับ หลังจากนั้นปุ่มดำๆหมุดดำๆนะครับ มันจะยื่นโผล่ขึ้นมานะครับ มันจะทำให้แป้นล็อกของสวิตช์ประตูเนี่ย ล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็แสดงว่าสวิตช์ประตูเนี่ยทำงานเป็นปกตินะครับ เราจะยืนยันอีกทีหนึ่งก็คือเช็ค สายขั้วที่ห้านะครับ ด้วยการใช้ไขควงเช็คไฟนะครับ เช็คลองดูว่ามีไฟ มาหรือเปล่านะครับ โอเค ตรงตำแหน่งนี้มีไฟมานะครับ ถือว่าสวิตช์ประตูทำงานเป็นปกติเลยนะครับ โอเค ส่วนปุ่มหมุดสีดำๆนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ มันถึงจะยุบลงไป อ่า มันต้อง อ่า ให้ตัว พี ที ซี เนี่ยเย็นลงนะครับ เราจะจับ จับดูตรง ตรงนี้นะครับ มันจะอุ่นๆนะครับ ถ้ามันเย็นลงแล้วกระเดื่องสวิตช์ประตูเนี่ยมันจะ อ่า ยุบลงไปเองนะครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนในการตรวจเช็คทั้งระบบวัดความต้านทานและระบบไฟนะครับ โอเคครับ ส่วนสวิตช์ประตูที่มันเสียนะครับ อาการที่เสียก็คือ ถ้าเกิดว่า กด ตัว ที่เปิดเครื่องนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นที่ คอยของรีเลย์ของสวิตช์ประตูนะครับ ก็คือขั้วสายของคอยสวิตช์ รีเลย์นะครับ มันหลวมนะครับ ก็คือเขาไม่ได้เชื่อมให้นะครับ บางรุ่นเขาก็จะเชื่อมให้นะครับ ส่วนมากรีเลย์มันกระแทกแรงๆเนี่ย ขาของมันเนี่ยมันจะหลุด ตรงนี้นะครับ ก็คือเขาเชื่อมมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะไม่หลุดง่ายนะครับ โอเค อันนั้นก็คืออาการเสียก็คือเงียบเลยนะครับ ไม่ดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเลยนะครับ ต่อมานะครับ อาการเสียอีกอาการหนึ่งก็คือตัว พี ที ซี นะครับ ตัวที่ผมชี้ๆให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเสียเนี่ย มันจะเสียในลักษณะที่มันแตกนะครับ เวลาเราเขย่าเขย่าเนี่ย มันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนในการตรวจเช็คแบบเปื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ห้ามนะครับ ยกเว้นผู้ชำนาญการอย่างเดียวนะครับ ถึงจะทำการตรวจเช็คแบบนี้นะครับ ท่านจับส่วนไหนมีไฟหมดเลยนะครับ อันนี้คือการ ทดสอบหรือ เอ่อ เทสให้ดูนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ผมก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มีความสนใจอยากจะทำการตรวจเช็คสวิตช์ประตู เครื่องซักผ้าอาการเสียก็คือไม่ทำงานนะครับ ก็ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับ อยากจะ ตรวจเช็คหรือซ่อมสวิตช์ประตูด้วยตนเองนะครับ โอเคครับ ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ชอบใจในเนื้อหาก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่างจรัญด้วยนะครับ สวัสดีครับ